กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทั่วโลกค่ะ ชื่อนางพรพรรณ เอสเลอร์ อายุ สี่สิบเก้า ปีย่าง ห้าสิบ นะคะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสวนป่านาบุญหกต่างประเทศค่ะ ขณะนี้อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนี เป็นนักศึกษาวิชชารามชั้นปีที่สามนะคะ วันนี้ก็จะมาขอโอกาสนะคะ ส่งการบ้านร่วมกับพี่น้องนะคะ เห็นพี่น้องส่งการบ้านแล้วเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ดีมากเลยนะคะ ปกติพรเนี่ยจะเป็นจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะ อยู่คล้ายๆกับอยู่ข้างหลังเหมือนกับพี่คองนะคะ จ้องจ้องมองดูทีท่านะคะ จะไม่ค่อยไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกมานะคะ ว่าว่าข้างในเป็นยังไงคิดยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาขออนุญาตพากิเลสนะคะ ออกจากถ้ำนะคะ มาส่งการบ้าน เพราะว่ากิเลสตัวนี้เป็นกิเลสที่นอนเนื่องมานานนะคะ เข้าข้างตัวเองตลอดเลยว่าเรามีความสุข เรามีความพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่ เราไม่ทุกข์นะคะ ซึ่งมันก็เป็นที่มาของหัวข้อเรื่องที่จะส่งการบ้านวันนี้ก็คือเรื่องเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ก็จากที่แบบว่าไม่กล้าที่จะมาแฉกิเลสนะคะ วันนี้ก็จะพากิเลสมาตั้งศีลนะคะ ตั้งศีลที่จะกินข้าววันละไม่เกินสองมื้อนะคะ แล้วก็ไม่กินผลิตภัณฑ์ที่ไม่กินอาหารที่มีผลิตภัณฑ์จากสัตว์ติดมานะคะ เป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากที่วันนี้เป็นวันตั้งศีลวันที่สองนะคะ หลังจากที่ผ่านหนึ่งเดือนไปแล้ว เห็นความคืบหน้าของตัวเองที่ทำได้ไม่ได้นะคะ ก็จะเข้าเข้าหมู่กลุ่ม แล้วก็ถ้าเกิดทำได้ก็จะภาคเพียรทำไปเรื่อยๆนะคะ จนในที่สุดแล้วก็จะมากินข้าววันละมื้อเดียวให้ได้นะคะ ความตั้งใจที่ที่จะทำต่อไปค่ะ วันนี้ก็มีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะ ที่ได้พากิเลสออกจากถ้ำมาได้ แล้วก็ได้มาส่งการบ้านกับหมู่กลุ่มค่ะ ก็ขอจบการส่งการบ้านประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรก็จะมาส่งการบ้านในครั้งต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ กราบขอบพระคุณท่านครูแล้วก็ท่านอาจารย์หมอเขียว แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้โอกาสแล้วก็ให้กำลังใจให้คำชี้แนะทำให้มีความกล้าในวันนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะเดี๋ยวเรารอฟังการส่งการบ้านครั้งต่อไปนะคะค่ะมีพี่น้องจะเพิ่มไหมคะเชิญออนค่ะ
ค่ะขอโอกาสค่ะน้องพรอนุโมทนาด้วยนะคะจำได้ว่าเราเคยคุยกันเนาะในห้องที่ประชุมพรก็บอกพรไม่ถูกพรไม่ได้ ก็เลยบอกว่าเอออาจารย์บอกว่าถ้าหยุดอยู่นี่คือถอยหลังนะถึงเออน้องเขาก็คงจะไปพิจารณานะคะก็เห็นเห็นที่บอกมาพูดวันนี้ก็รู้สึก ยินดีด้วยนะคะที่จะที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องพรค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่ออน
ค่ะสาธุค่ะ